สวัสดีจ้านักเรียนทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ในรายวิชาภาษาไทยกับครูเปรี้ยวนะครับเอาล่ะเรามาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับในคลิปนี้เนี่ยก็จะพานักเรียนเนี่ยไปดูประเด็นเกี่ยวกับการอธิบายบรรยายและพรรณนาเนาะซึ่งประเด็นนี้เป็นประเด็นง่ายๆเบสิกแต่หลายคนก็ตายน้ำตื้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะไปจับประเด็นสำคัญหลักๆแล้วก็ไปดูว่าหัวใจของการใช้ภาษาแต่ละแบบเนี่ยเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงแล้วก็ไปดูโจทย์แบบยั่วๆกันเลยดีกว่านะครับเอาล่ะพร้อมแล้วหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปดูเลยดีกว่าครับเรามาดูกันที่หัวใจสำคัญของการอธิบายบรรยายพรรณนาดีกว่าอันนี้คือเนื้อเน้นๆเลยนะครับต่างกันอย่างไร3อย่างนี้อธิบายเนี่ยเน้นบอกรายละเอียดบอกรายละเอียดที่เป็นความรู้หลักการหรือความเข้าใจอะไรก็ตามที่เป็นสาระหรือให้ความรู้อันนี้จะเป็นการใช้ภาษาแบบอธิบายนั่นเองต่อมาการบรรยายหลักๆหัวใจสำคัญของบรรยายที่แตกต่างจากชาวบ้านคืออะไรเน้นบอกเหตุการณ์เป็นฉากๆต้องเล่าได้เป็นฉากๆเลยนะว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรพูดปุ๊บรู้ปั๊บใครทำอะไรเป็นฉากๆเป็นเหตุการณ์อันนี้คือบรรยายต่อมาพรรณนาต่างจากชาวบ้านอย่างไรพรรณนารอเยอะรอรอรอรายละเอียดเยอะพิร่ำพิไรเยอะแยะฉะนั้นพรรณนาจึงเน้นการให้รายละเอียดภาพในที่นี้ครูเปรี้ยวใช้คำว่าจินตภาพจินตภาพคืออะไรได้บ้างแสงสีเสียงกลิ่นรสสัมผัสต่างๆคือจินตภาพภาพในไหนในจินตนาการอ่านปุ๊บเห็นภาพตามอันนี้พรรณนาหรือทำไมเน้นอารมณ์ ความรู้สึก หรือบางทีให้รายละเอียดการเคลื่อนไหวเอ๊ะครูเปรี้ยวแล้วให้รายละเอียดการเคลื่อนไหวมันต่างจากบรรยายยังไงให้รายละเอียดการเคลื่อนไหวต้องให้เห็นภาพการเคลื่อนไหวค่อยๆอย่างรายละเอียดอย่างชัดเจนเช่นเขาค่อยๆยกขาอันใหญ่เหมือนโต๊ะสนุกค่อยๆเยื้องย่างลงไปเห็นการกระทบพื้นผิวน้ำค่อยๆสั่นสะเทือนหรือลั่นอย่างเงี้ยพรรณนาคือเน้นให้รายละเอียดหลักๆนะครับอันนี้คือหัวใจสำคัญของอธิบายบรรยายพรรณนาทีนี้ไปดูกลวิธีการอธิบายกันหน่อยดีกว่านะครับกลวิธีในการอธิบายซึ่งมันมีอยู่ทั้งหมด6กลวิธีด้วยกันเอาแบบสรุปสั้นๆง่ายๆนะครับอย่างแรกคืออะไรอธิบายตามลำดับขั้นอันนี้ใช้กับความรู้หรือรายละเอียดที่เป็นหลักการขั้นที่เป็นลำดับขั้นขั้นตอนเนาะหรือเป็นกระบวนการนะครับเช่นอะไรการทำไข่เจียวการทำสเต็กเราก็ต้องอธิบายตามลำดับขั้นถูกไหมหรืออธิบายวิธีการทดลองทางวิทยาศาสตร์อันนี้อธิบายตามลำดับขั้นเป็นขั้นตอนนะครับต่อมาการใช้ตัวอย่างใช้ตัวอย่างเนี่ยใช้ในการอธิบายความรู้ที่เป็นหลักการ นะครับหลักการที่เข้าใจยาก หลักการเข้าใจยาก เข้าใจยากแล้วไงต้องยกตัวอย่างประกอบให้เห็นภาพชัดไงนะครับนะจึงต้องเป็นการใช้ตัวอย่างให้เห็นภาพชัดสังเกตจากคำว่าอะไรสังเกตจากคำว่าเช่นเลยนะครับมีเช่นปุ๊บแสดงว่ามีตัวอย่างแน่ๆต่อมาเปรียบเทียบความเหมือนความต่างอันนี้เนี่ยเป็นการอธิบายที่ใช้กับความรู้ใหม่ๆความรู้ใหม่ที่คนยังไม่รู้จักมาก่อนนะครับนะต้องอธิบายให้เห็นภาพความเหมือนความต่างของความรู้ในแต่ละเรื่องยกตัวอย่างง่ายๆเหมือน iPhone 12 ออกมา เรายังไม่รู้จักเราต้องอธิบายเปรียบเทียบกับ iPhone รุ่นก่อนหน้านั่นเองนะครับต่อไปชี้สาเหตุและผลลัพธ์ที่สัมพันธ์กันอันนี้ง่ายเลยคือบอกเหตุและผลนั่นเองนะครับเช่นบอกว่ารู้สึกอ่อนเพลียเนื่องจากการนอนไม่พอนอนไม่หลับกระสับกระส่ายต่างๆนะครับเหตุและผลที่สำคัญก็คือเหตุผลปกติเลยนะครับสังเกตจากคำเชื่อมเอานะครับต่อมานิยามคำจำกัดความลักษณะเฉพาะการอธิบายแบบนี้เนี่ยต่างยังไงการให้นิยามเนี่ยก็คือเป็นการอธิบายลักษณะของศัพท์ที่ใช้กันในเฉพาะกลุ่มนะครับอธิบายศัพท์ ที่ใช้กันในเฉพาะกลุ่มเฉพาะวงการเพื่อสร้างความเข้าใจที่ตรงกันคำจำกัดความก็เช่นเดียวกันนะครับหรือบางทีเนี่ยการนิยามเนี่ยยังหมายถึงการบอกรายละเอียดหรือลักษณะเฉพาะก็ได้นะครับ รายละเอียด ลักษณะเฉพาะ เพื่อทำไมให้เข้าใจตรงกันนั่นเองนะครับอีกวิธีหนึ่งคืออะไรกล่าวซ้ำด้วยถ้อยคำที่ต่างออกไปกล่าวซ้ำเนี่ยให้นึกถึงอารมณ์พูดชื่อจริงและพูดชื่อเล่นชื่อจริงและชื่อเล่นหมายถึงคนคนเดียวกันแต่ใช้ถ้อยคำที่ต่างกันเท่านั้นเองนะครับเอาล่ะไปดูที่แบบฝึกหัดจากโจทย์จริงแบบยั่วๆกันดีกว่าครับเอาล่ะเรามาดูกันที่โจทย์ข้อแรกครับเขาถามว่าอะไรข้อความต่อไปนี้ใช้วิธีการเขียนตามข้อใดนะครับนะอันนี้หยิบมาจากโจทย์วิชาสามัญปี 61 นะครับเขาอธิบายมาว่าจรวดรีไซเคิลเนี่ยคือจรวดที่ติดตั้งอุปกรณ์เสริมที่เคยใช้งานแล้วกลับนำกลับมาใช้ใหม่จรวดนี้บริษัท SpaceX นะครับอันนี้อาจจะพิมพ์สลับเนาะ SpaceX นะครับผลิตขึ้นและตั้งชื่อว่า Falcon 9 นะครับพวกเขาปล่อยจรวด Falcon 9 ที่แหลมคาราเวอรัลรัฐฟลอริดาเมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2560 โดยมีภารกิจส่งดาวเทียมสื่อสารไปยังวงโคจรค้างฟ้าระยะ 35,000 กิโลเมตรซึ่งมีส่วนช่วยขยายการเชื่อมต่อการสื่อสารทางโทรทัศน์อินเทอร์เน็ตและโทรศัพท์มือถือเอาละใช้วิธีการเขียนใดบ้างตัดอะไรออกก่อนเลยครับตัดพรรณนาออกก่อนเพราะไม่ได้มีการให้รายละเอียดอะไรออกมาทีนี้มาดูมีการบรรยายไหมบรรยายมีสิมีตรงไหนเลยตรงที่บอกว่าเนี่ย SpaceX เนี่ย ผลิตขึ้นแล้วก็ปล่อยพวกเขาก็คือ SpaceX นะครับปล่อยจรวดที่แหลมคาลาเวอรัลรัฐฟลอริดานะครับบอกชัดเลยใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรฉะนั้นมีบรรยายแน่ๆแต่มีอธิบายแฝงอยู่ไหมลองดูจรวดรีไซเคิลคือจรวดที่ติดตั้งอุปกรณ์เสริมเคยใช้งานและนำกลับมาใช้ใหม่ตรงนี้เป็นการอธิบายฉะนั้นตอบข้อไหนเลยลูกตอบข้อ 5 อธิบายและการบรรยายเอ๊ะและตรงที่ครูเปรี้ยวบอกเป็นการอธิบายแบบไหนอันนี้เป็นการอธิบายแบบนิยาม หรือให้รายละเอียดเฉพาะนั่นเองนะครับเอาละไปดูข้อถัดไปครับเอาละเรามาดูข้อต่อมาครับข้อนี้เขาถามว่าข้อความต่อไปนี้ใช้วิธีเขียนตามข้อใดโจทย์เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือเปลี่ยนปีพศนะครับเห็นไหมวิชาสามัญจะถามแนวนี้เลยนะครับนะอ่ะเรามาดูกันเขาบอกว่าคนนำทางพาพวกเราขึ้นจากแพเดินเข้าไปในถ้ำซึ่งค่อนข้างมืดหลายคนถือตะเกียงนะครับบางคนถือไฟฉายด้วยคนที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยคอยช่วยเด็กๆให้ผ่านพ้นช่วงที่ลื่นและมีแง่งหินแหลมคมนะครับเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายเป้าหมายของเราอยู่ไม่ไกลนักนั่นคือถ้ำค้างคาวซึ่งเป็นที่อาศัยของค้างคาวจำนวนมากเอาละตัดอะไรออกก่อนตัด อธิบายออกก่อนเพราะไม่ได้เน้นให้ความรู้หรือหลักการอะไรนะครับบรรยายกับพรรณนาอันไหนเด่นกว่ากันครับคำตอบคือ บรรยายนะครับเพราะทำไมเขาให้ภาพเหตุการณ์เลยว่าใครคือคนนำทางทำอะไรพาพวกเราขึ้นจากแพแล้วไปที่ไหนนะครับเข้าไปในถ้ำนะครับนะถามว่ามีพรรณนาไหมตรงนี้พรรณนาไม่ค่อยชัดนะครับแค่บอกว่าค่อนข้างมืดแต่ยังไม่เห็นภาพก็รู้แค่ว่ามืดแต่ไม่รู้มืดขนาดไหนหลายคนถือตะเกียงก็แค่บอกว่าใครทำอะไรแค่บอกว่าถือตะเกียงแต่ไม่ได้ให้ภาพบรรยายเพิ่มเติมนะครับนะบอกว่าผ่านพ้นช่วงที่ลื่นก็รู้ว่าแค่พื้นลื่นแค่นั้นไม่เห็นภาพเท่าไหร่นะครับฉะนั้นข้อนี้จึงเป็นการบรรยายอย่างเดียวนะครับเรามาดูข้อต่อมาเขาถามว่าข้อความต่อไปนี้ส่วนใดเป็นพรรณนาโวหารนะครับนะอันนี้อยู่ในวิชาสามัญปี 62 พรรณนาโวหารก็คือการใช้ภาษาที่พรรณนาให้รายละเอียดให้ภาพหรือเน้นอารมณ์นั่นเองนะครับมาดูรุ่งสางแล้วชัยแหงนมองใบไม้เหนือศีรษะเหมือนผ้าลูกไม้โปร่งด้วยแสงแดดรำไรที่สาดลงมาอันนี้ปุ๊บ เป็นพรรณนาเลยลูกเพราะทำไมมีการเปรียบเทียบให้เห็นภาพว่าไม้ภาพใบไม้เนี่ยเหมือนผ้าลูกไม้โปร่งแสงด้วยแดดนะครับโปร่งด้วยแสงแดดคือเห็นภาพเลยว่าอุ้ยใบไม้บนหัวเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับนะฉะนั้นตอบข้อ 1 ได้เลยแล้วถ้าข้ออื่นไปดูซิข้อ2เนี่ยเขาบอกว่าเขาก้าวออกไปสมทบกับโชคทั้ง2เดินช้าๆไปพร้อมกันสักพักอันนี้เป็นอะไรอันนี้เป็นบรรยายเพราะบอกใครทำอะไรที่ไหนต่อมาโชคเล่าถึงอาการของวัวท้องแก่ที่บ้านเขาอันนี้ก็บรรยาย 4 ถ้าได้ลูกวัวก็อาจต้องขายให้เพื่อนบ้านหลังจากหย่านมแล้วอันนี้ก็บรรยายนะครับนะข้อ 5 เขาต้องการเงินไปลงทุนซ่อมวัวก่อนจะถึงฤดูฝนอันนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นบรรยายนะครับนะเอาละไปดูข้อต่อไปดีกว่าครับข้อต่อมาครับเขาถามว่าข้อความต่อไปนี้เนี่ยใช้วิธีการอธิบายตามแบบใดอันนี้หยิบมาจากข้อสอบ O-net ปี 60 นะครับนะถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ยจุดต่างระหว่างวิชาสามัญกับ O-net เนี่ยในวิชาสามัญมักจะเน้นถามว่าข้อความแบบนี้ใช้วิธีการเขียนหรือใช้ภาษาแบบใดหรือนะครับถามว่าส่วนใดเป็นพรรณนาส่วนใดเป็นบรรยายโวหารแต่ในส่วนของ O-net เนี่ยมักจะเน้นถามอะไรถามว่าข้อใดเป็นพรรณนาข้อใดเป็นบรรยายอันนี้ส่วนหนึ่งและมักจะมีถามเพิ่มเติมว่า ถามวิธีการอธิบายว่าอธิบายแบบใดอันนี้คือที่ออกใน O-net นะครับนะทีนี้มาดูในข้อนี้เขาถามว่าอะไร อธิบายตามแบบใดใช่ไหมเราไปดูข้อความเขาบอกว่าฉลามหัวบาตรเนี่ยเป็นฉลามในวงปลาฉลามครีบดำมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่าบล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 าเนี่ยถิ่นอาศัยอยู่ในเขตทะเลอบอุ่นบริเวณชายฝั่งไม่ใช่ชายฝั่งนะครับชายฝั่งชายฝั่งเนาะชายฝั่งอ่ะ นิสัยดุร้ายรูปร่างอ้วนป้อมหัวกลมป้านขนาดใหญ่มีขนาดยาวได้ถึง30เมตรหนักได้ถึง300กิโลกรัมนะครับเอาล่ะอธิบายแบบใดเลยลูกถ้าบอกว่าฉลามหัวบาตรเป็นปลาฉลามจุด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 ตรงนี้เป็นการบอกอะไรบอกนิยามหรือบอกรายละเอียดทันทีนะครับนะแล้วมีการอธิบายแบบไหนอีกบอกอะไร ถิ่นอาศัยอยู่ในเขตอบอุ่นบริเวณชายฝั่งนิสัยดุร้ายรูปร่างอ้วนป้อมหัวกลมป้านขนาดใหญ่มีขนาดยาวได้ถึง30เมตรหนักถึง300กิโลกรัมฉะนั้นตรงนี้เป็นการอธิบายโดยบอกอะไรครับบอกลักษณะฉะนั้นต้องตอบข้อไหนเลยลูกตอบข้อ 2 คือนิยามและบอกลักษณะถ้าชี้แจงตามขั้นตอนอย่างที่บอกต้องอธิบายความรู้ที่เป็นกระบวนการนะครับเปรียบเทียบใช้ตัวอย่างใช้กับความรู้ใหม่ๆต้องเอาตัวอย่างที่เคยพบเห็นมาเปรียบเทียบให้เห็นภาพกล่าวซ้ำให้นึกถึงชื่อเล่นนะครับชี้เหตุผลสัมพันธ์กันอันนี้เป็นการอธิบายเหตุผลเลยเอาละไปดูอีกสักหนึ่งข้อแบบจุกๆครับข้อสุดท้ายเขาถามว่าอะไรข้อความต่อไปนี้ใช้วิธีการอธิบายตามแบบใดอันนี้ก็หยิบมาจากข้อสอบ O-net ปี 62 นะครับเขาบอกว่าหม้อดินเผาเนี่ยทำได้ไม่ยากผู้ที่ทำอุตสาหกรรมในครัวเรือนนิยมปั้นด้วยการขึ้นแป้นหมุนหรือแป้นถีบขณะหมุนใช้มือค่อยๆดึงก้อนดินตรงกลางเนี่ยขึ้นเป็นรูปทรงหม้อนะครับไม่ใช่หม้อหม้อรูปทรงหม้อ ตามต้องการตกแต่งผิวหม้อให้เรียบทั้งด้านในและด้านนอกจากนั้นจึงนำไปเรียงในเตาเผาต่อไปเอาล่ะนะครับสังเกตว่าอธิบายด้วยวิธีไหนนิยามและใช้ตัวอย่างไหม ไม่ใช่ ไม่ได้พูดถึงนิยาม ไม่ได้พูดรายละเอียด ไม่ได้บอกว่าหม้อดินเผาคืออะไร ตัวอย่างก็ไม่มีตัดทิ้ง ชี้แจงตามลำดับขั้นตอนไหม ลองดู เขาบอกว่าขึ้นแป้นหมุนแป้นหมุน ขึ้นแป้นหมุน หรือแป้นถีบนะครับ ขณะหมุนแป้นใช้มือค่อยๆ ดึงก้อนดินตรงกลางขึ้นเป็นรูปหม้อแล้วตกแต่งผิวหม้อให้เรียบทั้งด้านในและด้านนอก เป็นการบอกเป็นขั้นตอนจนไปทำไมทำเสร็จปุ๊บไปเรียงในเตาเผาต่อ ฉะนั้นตอบข้อไหนเลย ชี้แจงตามลำดับขั้นตอนนั่นเองนะครับนะ เอาล่ะ จบประเด็นทั้งหมดแล้ว เอ๊ะ อธิบายคืออะไรนะ อธิบายคือเน้นให้ความรู้หลักการทฤษฎีหรืออะไรก็ตามที่เป็นสาระ ถ้าบรรยายเน้นเล่าเหตุการณ์ ต้องตอบได้ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร หรือถ้าเป็นพรรณนาเนี่ย หัวใจหลักคืออะไร เน้นให้รายละเอียดที่เป็นภาพ เป็นจินตภาพ เน้นอารมณ์ ความรู้สึก หรือการเคลื่อนไหวหรือนาฏการนั่นเองนะครับ เอาล่ะ จบประเด็นทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ ถ้านักเรียนคนไหนมีข้อสงสัยอันใดนะครับ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวครูเปรี้ยวจะมาตอบในใต้คลิปนะครับสำหรับในคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย